สวัสดีครับพบกับนิวัตโซล่าเซลล์นะครับวันนี้เรามาแตกแตนกันที่ จังหวัด นครสวรรค์อำเภอชุมแสงนะครับมากับปั๊มเวอร์จินไม่ดิ้นได้ไง สองระบบ เอ ซี ดี ซี พร้อมชุด submerse ใบสลัดทราย ไม่กลัวทรายนะครับโอ้ดูดออกมามีแต่ทรายทั้งนั้นนะครับผม ไม่กลัวเลย มาเลยครับ เวอร์จินไม่ดิ้นได้ไง กล้าท้ากล้าลองนะครับปั๊มน้ำ submerse สลัดทราย นะครับผม นี่ครับทีมช่างเรากำลัง เดินระบบ นะครับ ใช้สี่แผง mono hub สี่ร้อย สิบวัตต์นะครับ โอ้ my god สลัดทราย ใบของเราสลัดทรายนะครับ รอดู นะครับผม นิวัตโซลาร์เซลล์พร้อมแตกแตนทั่วทุกพื้นที่ นะครับ มาดูกันปั๊มเวอร์จินไม่ดิ้นได้ไง
ชั่วโมงแตกเจ็ดนาทีแล้ว
ดูกัน สองระบบ เอ ซี ดี ซี ตอนนี้ได้ สองพันเจ็ดร้อย รอบ นะครับ โวลต์อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก วัตต์อยู่ที่พันวัตต์ พันหนึ่งร้อย แล้วครับ อยู่ที่หกแอมป์เองครับตอนนี้ อ่า สองพันเจ็ดร้อย โอ้ แตกแตน เอาน้ำต้องตัวนี้ เอาน้ำต้องตัวนี้ นะครับ นี่ โหดจริง โอ้โห สนใจติดต่อที่วัดโซลาร์เซลล์นะครับผม ศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ สวัสดีครับ